คุณผู้ชมคะมีเรื่องมาเมาส์มอยแซบๆให้ชาวเน็ตตามเผือกอีกแล้วจ้า เพราะว่าวันหยุดใช่ไหมก็ไม่ต้องหยุดเดี๋ยวนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ใครเขาวงการบันเทิงเขาไม่หยุดกันเขาทำงานกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดนะคะมีคำใบ้ปริศนาเป็นเรื่องราวของคนดังในวงการบันเทิงนี่แหละค่ะ หลังจากมีคนออกมาแฉถึงดาราหนุ่มคนนึง เป็นดาราหนุ่มสายอบอุ่นค่ะ หล่อไม่มากแต่ว่าคารมดีนะคะ เขาบอกว่าเลิกกับแฟนสาว แต่ว่าหนีไปเปย์สาวทรงโต คุณผู้ชมคะก็คือเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมาค่ะ มาดามกุ๊งกิ๊งนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม โอ้โห เขาออกมาเม้าท์มอยถึงเรื่องแซ่บๆในวงการบันเทิงค่ะ เขาบอกว่ามีคนมาพูดถึงดาราหนุ่มคนนึง สายอบอุ่นไม่หล่อมากแต่ว่าคารมดี เลิกกับแฟนสาวแบบงงๆ แต่หนีไปเปย์สาวทรงโตสายเอ็กแทน ซึ่งก็ได้มีการเขียนเล่าเรื่องราวในครั้งนี้นะคะ ให้เราได้ตามสืบกันรัวๆอย่างแน่นอนค่ะ เรื่องของสัปดาห์นี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องของดาราหนุ่มคนหนึ่งคุณผู้ชมถามว่า หล่อไหมหรอ ก็ไม่ได้หล่อมากนะคะอ่ะโจทย์คือไม่ได้หล่อมาก แต่ไม่ได้ขี้เหร่นะ ออกแนวผู้ชายใจดีอบอุ่นอ่ะมีดาราคนไหนใจดีอบอุ่น แล้วก็แบบไม่ได้หล่อมากไหมคะ คารมดี หนุ่มคนนี้อยู่ในวงการบันเทิงมานานเอาละอบอุ่น อยู่ในวงการบันเทิงมานาน ไม่หล่อมากแต่คารมดีอันนี้เป็นโจทย์นะคุณผู้ชมคะสำหรับขาเมาส์ขามอยเผื่อเอาไปช่วยกันไขปริศนานะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนรักของคนร่วมวงการทุกคนด้วย เพราะว่าเป็นคนที่ใจดีแบบที่บอกไปนั่นแหละค่ะ แต่ ยังไม่จบนะคะ มาดามกุงกิ้งเนี่ยเขาเขียนเล่าต่อว่าดาราหนุ่มคนเนี้ย ต้องบอกก่อนว่าฮีเนี่ยมีแฟนนะ ดาราเป็นดาราคนนี้มีแฟนด้วย แล้วก็มีข่าวเลิกลากันมานาน ก่อนที่จะออกมายอมรับแบบงงๆนะคะ ว่าเลิกกันแล้วทำเอาหลายคนเนี่ยตกใจหนักมากนะคะ เพราะว่าฮีกับแฟนฮีเนี่ยดูไม่มีท่าทีว่าจะเลิกกับแฟนสาวได้เลย แล้วก็ตอนเลิกกันทุกอย่างมันเหมือนดูดีไปหมดอะแล้วก็เอื้อเฟื้อดูแบบซอฟต์มันก็น่าจะแปลตรงๆได้เหมือนกันนะคะ ว่าเลิกกันด้วยดี แต่ไงคุณผู้ชมขาล่าสุด มาดามกุงกิงเขาไปกินข้าวกับเพื่อนไงเขาก็ได้กินแบบได้ยินแก๊งขาเผือกขาเมาของเขาอะนะคะเล่าเรื่องนี้กันเหมือนกันบอกว่าเนี่ย เดียน่ะไปฉกข่าวนี้มาฝากบอกตรงๆว่าฮีผู้ชายเป็นสายปาร์ตี้แล้วก็เที่ยวบ่อยมากเอาละดาราสายปาร์ตี้เที่ยวบ่อยแล้วก็เที่ยวอยู่เรื่อยๆไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นใครแต่อยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วหน้าตาไม่ได้หล่อมากแต่ว่าคารมดีสายอบอุ่นซึ่งตอนไปเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่มักจะ request จีบสาวเซ็กซี่สาวสายแบบเอ็กอึมอยู่ตลอดเวลาเพื่อโชว์เพื่อนแล้วถ้าฮีจะเปย์นะก็เปย์แบบสายแซ่บๆเท่านั้นเลยปากกระจับอันนี้สเปคของฮีแล้วหลายคนเขาก็ฟันธงมาแบบนี้ด้วยแต่ล่าสุดค่ะดันมีสื่อหนึ่งแบบว่าสนิทสนมกับฮีดาราคนนี้ไปสัมภาษณ์สเปคของฮีมาเพราะว่าเห็นว่าฮีโสดนานแล้วซึ่งฮีก็ดันบอกว่าชอบแบบ เป็นสาวหวานสาวเรียบร้อยไม่ชอบคนหวือหวาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ชอบคนหูเบางานนี้หลายๆคนค่ะก็เลยไปจับผิดคำสัมภาษณ์ของฮีดารานะคะว่าเอ้ยทำไมฮีถึงตอบแบบนั้นน่ะก่อนที่จะพากันไปตั้งกระทู้ค่ะเปิดปมนี้นะคะว่าเขาโกหกหรือว่าแค่สร้างภาพให้ตัวเองดูดีหรือเปล่างานนี้ค่ะดันเจอแจ็คพอตแตกนะคะเมื่อมีคนเข้าไปดูกระทู้เนี่ยเหมือนเข้าไปดูอ่ะแล้วเขาน่าจะเป็นคนที่ติดตามฮีคนนี้มาตลอดอยู่แล้วนะคะก็เลยมีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้กระทู้บอกว่าฮีคนนี้โกหกสร้างภาพว่าอบอุ่นแต่ความจริงแล้วเนี่ยเขาชอบแบบเปย์สาวสายเอ็กอะแบบเหมือนปากไม่ตรงกับใจด้วยที่เลิกกับแฟนคนล่าสุดไปอะหลังจากที่รักกันมานานอะก็เป็นเพราะว่าชอบสาวทรงโตอะชอบมากชอบเปย์สาวทรงโตแล้วก็ไม่ค่อยคิดถึงอนาคตร่วมกันนี่แหละสาวข้างกายเขาก็เลยไม่ทนแล้วก็เหมือนยังไงอะ ขอไปดีกว่าไม่อยากอยู่ไม่อยากทนภาพมันสวยหรูก็จริงแต่เวลาคนมองมาแบบอุ๊ยเป็นแฟนดีดูดีแบบนั้นแบบนี้ความจริงอ่ะมันช้ำในอกมากๆนั่นเองค่ะอุ๊ยผู้ชมขาอ่านแล้วก็เพลินเหมือนกันนะคะข่าวเมาส์เรื่องนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นใครก็คงต้องให้ การบ้านขาเมาส์ขาเผือกตามสืบตามเสาะตามขุดกันต่อไปค่ะอย่างไรก็ตามนะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลจากมาดามกุงกิงให้เราได้มีข่าวเผือกข่าวบันเทิงข่าวเมาส์มอยแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะแต่ถ้าใครพอจะทราบแล้วก็เดาได้เนี่ยคอมเมนต์บอกเป็นอักษรย่อให้หน่อยนะคะแต่ถ้าเขียนชื่อเต็มมาเนี่ยไม่หารนะคะไม่ช่วยหารนะคะอยากรู้แค่อักษรย่อจะได้ไปเดาต่อได้ค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม